ปัญหาราคาก๊าซคำตอบสุดท้ายแก้ได้ด้วย SPR
Y WORLD
ทุกวันนี้นอกจากจะมีการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงปิโตรเลียมเป็นเชื้อเพลิงแล้ว ยังมีการใช้เชื้อเพลิงพลังงานที่เป็นก๊าซอีกด้วย ประเทศไทยก็เช่นเดียวกันมีการใช้ก๊าซเป็นเชื้อเพลิงพลังงาน 2 ชนิด คือก๊าซ LPG และก๊าซ LNG LPG คือก๊าซปิโตรเลียมเหลวที่ได้จากการแยกน้ำมันดิบในโรงกลั่นน้ำมัน และได้จากการแยกก๊าซธรรมชาติ มีสถานะเป็นไปได้ทั้งของเหลวและก๊าซเป็นพลังงานที่มีการเผาไหม้อย่างสมบูรณ์ จึงไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทำให้ก๊าซ LPG ได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลาย และเป็นหนึ่งในพลังงานทางเลือกที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์อย่างกว้างขวาง ปัจจุบันประชาชนคนไทยใช้ก๊าซ LPG เป็นเชื้อเพลิงหลักในการหุงต้มประกอบอาหาร เป็นเชื้อเพลิงทางเลือกสำหรับยานพาหนะ และใช้ในการให้ความร้อนในโรงงานอุตสาหกรรม ส่วน LNG หรือก๊าซธรรมชาติเหลว คือก๊าซธรรมชาติที่ถูกแปรสภาพจากสถานะก๊าซให้กลายเป็นของเหลว เพื่อสะดวกในการขนส่งไปยังที่ต่างๆ ที่มีระยะทางไกลๆ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นการขนส่งทางเรือ และก่อนจะนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิง LNG จะถูกทำให้ระเหยกลับสู่สถานะก๊าซอีกครั้งก่อนนำไปใช้งาน คุณลักษณะสำคัญของ LNG คือเป็นเชื้อเพลิงที่สะอาด ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่มีพิษ และไม่มีฤทธิ์กัดกร่อน ประเทศไทยใช้ LNG เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้า เป็นเชื้อเพลิงสำหรับโรงงานอุตสาหกรรม และเป็นเชื้อเพลิงสำหรับยานยนต์ ทั้งนี้นะคะ ประเทศไทยมีการบริโภคก๊าซทั้งสองชนิดสูงมากในแต่ละวัน ทางคุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน จึงมีแนวคิดที่จะจัดตั้งระบบ SPR ซึ่งเป็นการสำรองน้ำมันและก๊าซเพื่อความมั่นคงทางยุทธศาสตร์ขึ้นในประเทศไทยเป็นครั้งแรก ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ กฎหมายกำหนดให้ผู้ค้าก๊าซ LPG จัดเก็บสำรองก๊าซ LPG 1% โดยกระทรวงพลังงานมีนโยบายให้เพิ่มอัตราสำรองก๊าซ LPG เป็น 2% แต่ผู้ค้าก๊าซ LPG ของไทยไม่เห็นด้วย โดยอ้างว่าการเก็บสำรองก๊าซ LPG ที่ 1% เป็นจำนวนที่เพียงพอสำหรับการใช้ในภาคครัวเรือน เนื่องจากปัจจุบันประเทศไทยสามารถผลิตก๊าซ LPG เองได้ การเก็บสำรองก๊าซ LPG มากเกินไปจะทำให้ไม่สามารถนำก๊าซที่มีอยู่ออกมาใช้ได้ และต้องเพิ่มการนำเข้าจากต่างประเทศ ซึ่งจะทำให้ต้นทุนสูงขึ้นค่ะ เช่นเดียวกับก๊าซ LNG แม้ว่าประเทศไทยจะผลิตได้เองจากอ่าวไทย และนำเข้าจากเมียนมาเป็นหลัก แต่ก็เริ่มมีปริมาณที่ลดลง และอาจจะหมดไปในอีกไม่ถึง 10 ปีข้างหน้า จึงต้องมีการนำเข้าจากประเทศต่างๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ปัจจุบันไทยมีคลัง LNG รองรับการนำเข้าก๊าซ LNG ของเอกชน ซึ่งพอใช้เพียง 1-2 วันเท่านั้น หากเกิดกรณีฉุกเฉิน หรือวิกฤตเชื้อเพลิงพลังงานที่เป็นก๊าซ LNG จากอ่าวไทยและเมียนมา จากข้อมูลดังกล่าวนะคะ จะเห็นได้ว่าไทยมีความเสี่ยงด้านเชื้อเพลิงพลังงานที่เป็นก๊าซมากกว่าด้านน้ำมันเชื้อเพลิงเสียด้วยซ้ำไปค่ะ ดังนั้น SPR ของไทยที่จะเกิดขึ้นจึงต้องรวมการสำรองก๊าซ LPG และ LNG เอาไว้ด้วย เมื่อมีระบบ SPR ภาครัฐมีการจัดเก็บสำรองก๊าซ LPG เองในระดับปริมาณที่เหมาะสม ย่อมส่งผลต่อราคาจำหน่ายปลีกก๊าซ LPG ในประเทศอย่างแน่นอนค่ะ และเมื่อภาครัฐเป็นผู้ถือครองก๊าซ LPG รายใหญ่ที่สุด จะลดพลังอำนาจทางธุรกิจของเหล่าบรรดาผู้ค้าก๊าซ LPG ลง ทั้งยังเป็นการป้องกันการกักตุนก๊าซ LPG ในกรณีฉุกเฉิน หรือวิกฤตพลังงานเชื้อเพลิงพลังงานก๊าซ LPG ของผู้ค้า LPG ได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ ในกรณีของก๊าซ LNG ซึ่งเป็นก๊าซพลังงานที่สำคัญในภาคอุตสาหกรรม โดยเฉพาะการผลิตกระแสไฟฟ้า การมีระบบ SPR ในการสำรองก๊าซ LNG จะเกิดความมั่นคงทางพลังงานไฟฟ้า และทำให้การคำนวณราคาค่าไฟฟ้าในส่วนของค่าไฟฟ้าผันแปรมีความเสถียรคงที่ขึ้นค่ะ ดังนั้นเมื่อไทยมีการตั้งระบบ SPR ครบวงจรพลังงานแล้ว ก็จะทำให้ปัญหาราคาก๊าซ LPG และ LNG ในกรณีฉุกเฉิน หรือวิกฤตพลังงานในระยะสั้นจะค่อยๆ ลดลงจนหมดไปในที่สุดค่ะ
Y WORLD.